โอ้ยปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้ โหตัวใหญ่ครับตัว สวัสดีครับ ครับมือนี้มาใส่เบ็ดนะครับเนาะเหยื่อไส้เดือน เอามือนะครับเนาะ สิมีตัวมีตอนบ่ ฝนตกลิ้นนะครับเนาะ ฝนตกรินฝนตกริน ห้าสิบหลังนะครับเนาะเบ็ด หลังนี้เป็นเลย อ๋อมีปลานะครับ อือ โอ้ โหปลากา ปลากากินไส้เดือน ไปยังครับไปยังไปยัง มาเพิ่งครับมาเพิ่ง โอ้ยปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนครับปลาช่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ยตัวนี้ อุ้ยอุ้ย โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอ โอ้ ครับ <laughs> นึกว่าไม่มีปลา นึกว่าไม่มีปลานะครับ โอ้ โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ครับ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ โอ้